ดูดิ
น่ารัก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไหนลูก
เนี่ย
ยังไงที่หนูเรียกให้หนูดู หนูปิดปากให้ลูกอย่าไม่ต้องให้ถอดนะ มันใส่ได้มันใส่ไป
อุ้ยน่ารัก
อย่าไปจับนะ
ไปแล้วลูกลิง
จะต้องทำค่ะ
เอายากินแล้ว
ไปนู่นก่อนไหม
ไปไหน
นู่นไปดูแกะไป
ไป
สวัสดีค่ะวันนี้เรา มาที่ฟาร์มแกะครับ เราว่าขอลงไปก่อนนะครับสำคัญปี วันนี้ก่อน
ไปไหน
ลุงว่าที่ หวานนะเป็น ที่แอบมันนะ ลุงว่า
ครับ
วัว อันนี้เหรอ
ดีกว่า
อยากให้ฟันแอบ
เล่นเลยเล่นกันไปทั่วเลยนะ
เดี๋ยวกินอะไรพี่แทนนับก่อน พี่แทนนับก่อน
นู่นเพชรฟาร์มเราไปดูสัตว์เลี้ยงนู่นไปเราไปดูตรงนู้น
เต่าเลย
ทางนี้ป่ะ
ไหนเต่า เต่าอยู่ไหน
ไหนวะ
มันไม่ใช่เต่า
นี่ไม่ใช่เต่าไม่ใช่เหรอน้อยข้างใน
มันคือมาล่า
นี่
วะนี่เนี่ย
ไหน นั่นน่ะคือล่าต่างหาก
โอ้
พี่เห็นไหม
โอ้เต่าเต่า
ดู
นี่
ชอบไหม
ไปไกล
นี่เขาไปทางนู้นแล้วนะ ไหนอะ
นี่เหมือนจิงโจ้เหมือนจิงโจ้
วอลลาบี้อันนี้คือวอลลาบี้ อ๋อเหมือนจิงโจ้เลยอ่ะ เหมือนมากโน่นเหมือนจิงโจ้เลย
ก็อย่างนี้
ไม่มีคนเราใส่แมสได้ป่ะมันไม่ค่อยมีคน
ว้าวนี่
อันนี้
โอ้ไม่เข้าเหมือนกัน
พี่ลิง ลิงกระรอก
นี่เมียแคทลิงกระรอกนั่งจับนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอาหารลิง
ลิงกระรอก
โอ้ลิงกระรอก
เฮ้ยลิงกระรอกเหมือนเพื่อนนาวาเลยเนี่ย
เหมือนเพื่อนเราอ่ะ
เราอยากให้อาหารมันจัง
น่ารักมากเลยอ่ะมันน่ารัก
อุ้ยดูสิลูกเต่า
เอาไปเลี้ยงได้ไหมห้ามจับห้ามจับอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าไปจับกรงนะ เดินไปพร้อมแม่
ดูสิลูกเต่า
เฮ้ยเต่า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 
เต่าเล็กที่สุด
เฮ้ยเต่า
เต่าน่ารักอ่ะ
อุ้ยเต่าน้อย
เต่าน้อยเดินมา
ท่าทางเหนื่อยล้าอ่อนแรง
ปิดปีกกินอะไร
เต่าน้อย
เต่าน้อย
เฮ้ย มันเห็นคนแล้วมันวิ่งเข้าหาเลยอ่ะ
นี่ meerkat อันนี้ meerkat นี่ตัวลูกมันน่ารักฝั่งนี้ meerkat นี่
อุ้ยเมียแคท
meerkat เอาลูกมันน่ารักมากเลย
น่ารักแคทเมีย
cat meerkat ไม่มี cat เมีย เราเดินต่อไป
โอ้ยนี่ลูกเมียแคทดูดิ
น่ารัก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไหนลูก meerkat
เนี่ย
ยังไงที่หนูเรียกให้หนู หนูปิดปากให้ลูกไม่ต้องให้ถอดนะ มันใส่ได้มันใส่ไป
เราไปเรียกมาดีกว่า
อุ้ยน่ารัก
อย่าไปจับนะอย่าไปจับ
อุ้ยน่ารักน่ารักดูดิดูดิดิออกมาแล้วเนี่ย ตัวนิดเดียวอ่ะ อุ้ย
เหม็นอะไรอ่ะ กระรอกบิน มุกกระรอกบิน
กระรอกบิน
แล้วฝั่งนี้ล่ะนี่ฝั่งนี้
ไหนกระรอกบินอ่ะบินบิน
นี่อะไรเนี่ยฝั่งเนี้ย
เหมือนหนู หนูอะไรอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ ไก่ ไก่ด้วย อุ้ยเจอไก่
โอ้กำลังกินเลยนะหนู
สะพานอ่ะ เราขึ้นไปดีกว่าไหม
โอ้ โกดแบด
เราว่าเราขึ้นไปดีกว่าเดินข้ามได้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เขาให้อาหารได้นะคะ
อ๋อ
อ๋อให้อาหารได้เดี๋ยวก่อน ให้อาหารเขาให้อาหารแกะใช่ไหม
เออมาฟาร์มแกะก็ต้องให้อาหารแกะ โอ้ยหมู เห็นหมูเปล่า
คนเลยนะ
นึกว่าชี้มาที่นี่นึกว่ากำลังจะด่าเลย อันนี้หมา
มา
หมูป่า
เอามา
โกดบริด
โอ้เครื่องบิน
ไหน
อ๋อมีเครื่องบินด้วย
โอ้ยเราเห็น
อ๋อเครื่องบินอันนี้นี่หว่า
เฮ้ยเราไปบ้านนิทานเราไปเมืองนิทาน
เอาไว้ฝึกบิน
ปะ
กันดีกว่า
เข้าเมืองนิทานเราไปบ้านนิทาน
นี่ไปเข้าตรงนี้ถ่ายรูปก่อนมาเด็กๆนี่ไปเข้าข้างหลังถ่ายรูปสิ
บ่ายโมงครึ่ง แค่กัน
บ่ายโมงครึ่งตรงไหนอ่ะ เออว่ะ
นาวา นาวา ไอ้ยนาวิน นาวินครับ นี่พี่นาวาเขาเข้าแล้วเนี่ย
บ๊ายบ
เดินไร้จุดหมายมากเลยนะวิน
มันเดินได้
เหมือนวิญญาณล่องลอย
มุกตบมือเหมือนเรียกหมาเลย
ฝั่งนู้นจะเป็นเมืองนิทานเราไปเมืองนิทานดีกว่า
ชอบไหมเนี่ยชอบไหมนาวา มุกเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้เขาเห็นแครอทเขาวิ่งไปหาแครอทก่อนเลย
จะกินเหรอ ไม่ได้จะให้สัตว์นะจะกิน
เป็นจะกิน อ้าวไปถ่ายกับแองกี้เบิร์ดเร็ว ปล่อยให้เขาเดินไปเถอะมุก
สีเขียวเว้ย
ถ่ายรูปให้เอามา
แอบวิ่งแอบวิ่ง
วิน วินแม่ไปไหน
วินหาแม่ให้เจอเร็ว แม่อยู่ไหนเนี่ย เอาแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน หาไม่เจอ
แม่อยู่ไหนพี่ก้าอยู่ไหน
เฮ้ย แม่อยู่ไหน
พี่แพรอยู่ไหนหาเร็ว โป้งเลย
ไหนพี่แพรอยู่ไหน
พี่ก้าล่ะ พี่นาวาล่ะ
พี่วาอยู่ไหน
พี่วาอยู่ไหน
ขึ้นไปบนชั้นสองดีกว่า เนี่ยเราขึ้นนี่ไหมอะมัน
ขึ้นได้เคยขึ้นนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ขึ้นได้เปล่า
ขึ้นได้ขึ้นได้
อย่าเพิ่งเลยไปนู่นเลยมา
อยากขึ้นอยากขึ้น
วินมังกร
เดี๋ยวเราไปดูมังกรกันดีกว่า
ทานอีก
พี่วามาเล่านิทานดิเดี๋ยวแรก
จะเป็นเจ้าหญิง
ใครเป็นลูกหมูสามตัว
คนขี่ม้า
เข้าบ้านลูกหมูตัวเข้าบ้านลูกหมูตัวที่หนึ่งกันดีกว่า
นาวาไปเล่าดินั่นเขาเข้าบ้านลูกหมูแล้ว เอาป้าก่อนนะ อ๋อ คนขี่คนขับรถกับเจ้าหญิงเหรอ
คนขับรถกับเจ้าหญิงนู่นคนขับรถกับเจ้าหญิง
ขอขึ้นด้วย
โอ้ดู
เอามุกเจ้าหญิง
ไปถ่ายดู
อันนี้บ้านพี่น้องคิโอ
ไปละไปก่อน
ถ่ายให้
ไป
ไหนพินอคคิโอมันเป็นยังไงเนี่ย
อันนี้บ้านพี่อ้าว อุ้ยรองเท้ายักษ์ รองเท้ายักษ์
เฮ้ย
นั่นก็ ต้องถ่ายให้เห็นรองเท้า
นี่ ดู
โอ้อันนี้รองเท้ายักษ์คนเข้าไปอยู่ได้ ว่า
นี่มาดูตรงนี้
พี่ต้นกล้าขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว
นี่โอ้ยพี่ก้าเป็นลาพันเซลปะเนี่ย
หน้าโผล่หน้ามา
ลาพันเซล
ม้วนนาวาออกดิ
อยากเข้า
นาวาวินตัวเล็กก็ลูกวิน
นาวาออกก่อนนาวาก่อน
ไม่ได้
บ๊ายบายสิไม่สิ
แต่ว่า
ใช่ ไอ้ก้า
โอ้ยนุ่น
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
มาเนี่ยแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
พระพุทธเจ้ายามตกลงมาหัวทิ่ม
อันนี้ยักษ์อันนี้แจ๊คนี่พี่วานวินอัน
บอกแค่นี้หัวมันทิ่มมาได้ไงอ่ะ
นี้แจ๊ค อันนี้
โอ
ยักษ์
้
ปีนต้นถั่วอันนี้ปีนต้นถั่วพี่ก้าปีนต้นถั่วไหวเปล่า
อย่าเลยเดี๋ยวต้นถั่วหัก
จะกล้าปีนขึ้นตัวไหวไหม
เฮ้ยเรา เข้าปราสาทกันดีกว่าปะ
เอา ระวังเข้าไปค่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้
นาวาปราสาทอยู่ทางนี้ครับ
แม่ไม่ต้องแต้มทุกคน
โหมังกร อันนี้จะเป็นบ้านฮันเซลกับเกรเทล เฮ้ยฮันเซลกับเกรเทลจะถูกแม่มดจับเข้ามาขังไว้
มีแม่มดด้วย
นี่คือแม่มด
เฮ้ยไม่กล้าเข้า
นี่อันนี้ เกรเทล อันนี้ฮันเซล
เขาไม่มีทางขึ้นให้
หนึ่งฟังอะไรอะไร เจ๊ใหม่ ว่า อะไรอยู่บ้านไหน
อ่ะเนี่ยให้มันพูดเลยนะ
อะไร
น้องวินไปไหนมา
เลย
น้องวินไปไหนมา มาทางนี้ดิ
โอ้มังกรมีมังกรด้วย
ไปมังกรแล้ว
มังกร
นาวา ตั้งกล้าเดี๋ยวน้ำถ่ายให้
โอ้
เราไปสู้กับมังกร
อะไรนะ
เรา จะสู้กับมังกร
อ๋อสู้กับมังกร
ใครเป็นเจ้าชายวินเป็นเจ้าชายหรือเปล่า
โอ้ตอนนี้เราขึ้นปราสาทมากันแล้วนี่ไงเจ้าชายปะเนี่ย
โอ้ยเจ้าชายเจอเจ้าชายแล้ว
เจ้าชาย เจ้าชายแม่มึงดูสิ อันนี้ต้นกระบองเพชรหรือเปล่า
ใช่
โอ้
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ต้นกระบอกเพชร
ไม่ใช่
โอ้ยสวย
โอ้นี่คือวิว
อันนั้นอะไรอ่ะ
จาก นี่คือวิวจาก ปราสาท
อันนี้ Alice in Wonderland
ใช่ แล้วนั้น
ไม่น่าไปอ่ะ
เรื่องนี้ที่ไข่ที่มันร้อง
ทำตี
นี่เรา
เออ
ไปเดิน
เดินอ่ะ รอคนอื่นบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวนะน้ำลงไปถ่ายรูปให้เอาไหม
น่ากลัวจริงเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะเจ้าหญิงนิทราซินเดอเรลล่าเหรอ
นี่อยู่ในนี้
ใช่ไหม
ไหนแล้วเจ้าหญิงเรื่องอะไรอ่ะ
ใช่ซินเดอเรลล่าป่ะ
อันนี้เรื่องอะไรวะ
นะ
ลาพันเซล
ออโรล่านี่ชื่อออโรล่า
เจ้าหญิงออโรล่า
ออโรล่าเหรอ
ใช่ออโรล่า
ใช่อันนี้เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
ออโรล่า เจ้าหญิงถูกจับมาไม่ใช่เจ้าหญิง โดนเข็มเจ้าหญิงสลบเจ้าหญิงนิทราใช่
เจ้าหญิงนิทรา
ใช่อันนี้เจ้าหญิงนิทรา
น้องว่าอยากลองอ่ะ
นาวาอยากพึ่ง รอคนอื่นเขาบ้างถ่ายรูปก่อนนี่ แล้วพี่บอส ก็โจหมุนไง
หมุนได้ใช่ไหม ไปเลย
หนูให้น้องมาจับ
เราไปปราบมังกรกันดีกว่าไป
ไหน
หนูถ่ายเรียบร้อย
ว้าว เดี๋ยวเจ้าชายนาวินจะไปปราบมังกรก่อนใช่ไหม
ใช่